มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ เนื่องจากผมดองข่าวไว้ค่อนข้างเยอะครับ คลิปนี้ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวในวงการมวยปล้ำเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใน aew ครับ หรืออาการบาดเจ็บของนักมวยปล้ำใน wwe และรวมถึงข่าวการปรากฏตัวในอนาคตของ The Boss Sasha Banks นะฮะ เชื่อว่าหลายคนรอจะฟังกันอยู่เลยข่าวนี้ก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้ทั้งหมดเลยครับ และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะครับผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกจาก aew กันก่อนเลยนะฮะ นักมวยปล้ำที่มีนามว่ามิโร่ครับ เขาคนนี้มีแมตช์ปล้ำไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนับตั้งแต่ในเดือนมิถุนายนนะฮะ และดูเหมือนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บใดๆด้วยรายงานจาก Fightful Select ครับได้ยืนยันว่ามิโร่เนี่ยยังคงแข็งแรงดีทุกประการนะฮะแล้วก็พร้อมขึ้นปล้ำแต่ทางสมาคมไม่มีบทให้เพียงเท่านั้น ซึ่งตัวเขาเองครับนับตั้งแต่ย้ายจาก wwe มาเปลี่ยนจากรูเซฟมาเป็นมิโร่นะฮะก็ดูจะได้รับกระแสที่ดีเลยในช่วงแรกๆได้เป็นแชมป์ ที เอ็น ที แต่ไปไปมาๆครับเริ่มหายหน้าหายตาไปแล้วในปัจจุบันแบบไร้ทิศทางเลย ซึ่งถ้านับกันดูจริงๆแล้วเนี่ยจะมีประมาณสี่แมตช์เท่านั้นในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะที่เราได้เห็นมิโร่ขึ้นปล้ำแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีกระแสว่าไม่ค่อยโอเคกับสมาคมครับตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ออกมาอย่างชัดเจน Fightful Select ก็ได้รายงานเพิ่มเติมมาว่าทางสมาคม aew เนี่ยเตรียมวางแผนจะพูดคุยกับมิโร่ถึงแนวทางในอนาคตแต่ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นสักทีนะฮะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะนำไปโปะทางฝั่งของ Ring of Honor ครับเพราะว่าตัวนักมวยปล้ำเองแสดงความต้องการอยากมีแมตช์ปล้ำอย่างมาก มากันที่อาการบาดเจ็บของนักมวยปล้ำ wwe มากนะครับ เป็นข่าวของ Drew McIntyre ครับ ซึ่งมีการบาดเจ็บเรื้อรังมาแล้วนะฮะ จานเดฟเนี่ยได้รับแจ้งว่าแม็กอินไทร์บาดเจ็บครับ แต่ควรจะกลับมาใน House Show ช่วงคริสต์มาส ซึ่งแปลว่าจะใช้เวลาพักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับ เพราะว่าสมาคมก็ยังไม่อยากให้ขึ้นปล้ำแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะอยากปล้ำแค่ไหนก็ตาม พี ดับเบิลยู Insider ครับยังรายงานอีกว่าแม็กอินไทร์ได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากหลังฉากนะในศึกคราจิลซึ่งเขามีอาการป่วยแต่ก็ขึ้นปล้ำจนจบทีมงานก็เลยนับถือหัวจิตหัวใจของเขาเช่นเดียวกับในเคสนี้ครับแม็กอินไทร์มีกำหนดจะขึ้นปล้ำในศึก smackdown โดยเป็นการจับคู่กับเชมัสนะฮะชิงแชมป์แท็กทีมกับดิอูโซแต่เนื่องด้วยการบาดเจ็บนี้ครับสมาคมจึงต้องยุติไปอย่างไรก็ตามครับจานเดฟยังตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการบาดเจ็บเรื้อรังและต้องดูว่าจะหายกลับมาทันช่วงคริสต์มาสตามกำหนดหรือเปล่า ยังอยู่กันที่เรื่องของการบาดเจ็บของนักมวยปล้ำนะฮะ แต่จริงๆก็ไม่รู้จะเรียกนักมวยปล้ำเต็มตัวได้หรือยังนะฮะสำหรับเซเลบคนนี้ครับโลแกนพอลโชว์ผลงานไว้ในศึก Crown Jewel อย่างน่าประทับใจแฟนๆนะได้รับเสียงชื่นชมมากมาย แล้วก็ยอมแลกมาด้วยการบาดเจ็บของตัวเองด้วยในแมตช์ชิงแชมป์กับโรมันเรนในรายการ Breakdown ของ Wrestling News นะฮะมีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าการบาดเจ็บของโลแกนพอลเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คาดเอาไว้ในตอนแรก ซึ่งด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีของเขานะฮะก็มีการฟื้นฟูร่างกายที่ดีมากและอาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งจะทำให้กลับมาปล้ำได้เร็วกว่ากำหนดครับ นั่นหมายความว่า WWE ก็จะเตรียมแผนบางอย่างให้เขาถ้าเป็นเช่นนั้น ก็คือการ return ในต้นปีหน้าเดือนมกราคมครับ จะตรงกับศึก Royal Rumble และโลแกนพอลก็จะต้องเริ่มหาคู่ปล้ำจริงจังแล้วนับตั้งแต่นี้ ผมเสริมนิดนึงนะฮะ คือเนื่องจากโลแกนพอลเนี่ยไม่ใช่นักมวยปล้ำ full-time ที่ทำงานกันเต็มเวลานะ เพราะงั้นเนี่ยการปล้ำของเขาก็จะไม่ได้ถูก booking ในแมตช์ทั่วๆไปแต่ต้องเป็นศึกใหญ่สำคัญจริงๆนะฮะ และอย่างที่เห็นไปก็เช่นการปล้ำในศึก WrestleMania ใน SummerSlam หรือแม้แต่ใน Crown Jewel ครับที่เป็นเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียและมีเงินจ้างมากมายมหาศาล รวมถึง Royal Rumble ที่จะถึงนี้ด้วยครับก็เป็นศึกใหญ่ top four อยู่แล้ว จึงมีโอกาสที่จะได้เห็นโลแกนพอลขึ้นมาโชว์ลวดลายบนสังเวียนอีกครั้งหนึ่งถ้าหายทัน เรื่องนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะ ก็มีนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่งใน WWE และเธอคนนี้เป็นตัวหลักของดิวิชั่นหญิงซะด้วยครับเบกกี้ลินช์นั่นเอง หายหน้าหายตาไปตั้งแต่ใน SummerSlam นะ เพราะว่าบาดเจ็บที่ไหล่ แต่กลับมาในศึก smackdown แล้วก็ขึ้นปล้ำใน Survivor Series เมื่อปลายเดือนที่แล้วด้วย การให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยเบกกี้บอกว่าเธอยังไม่หายดีเต็มร้อยนะ ยังมีความรู้สึกผิดปกติอยู่ที่ไหล่จนถึงตอนนี้ แต่ในแมตช์ War Games ที่เธอขึ้นปล้ำฮะเมื่อได้ยินเสียงแฟนๆเชียร์เนี่ยก็ลืมทุกอย่างไปเลย และปล้ำออกมาได้อย่างเต็มที่เบกกี้ลินช์ยังบอกอีกว่าด้วยอาการบาดเจ็บนี้ฮะก็เสียดายเป็นอย่างมาก เพราะว่าทำให้นับจาก SummerSlam เนี่ยเธอก็อดไปปล้ำที่ศึกใหญ่ในคาร์ดิฟด้วย ซึ่งเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ครับ แล้วก็เป็นถิ่นในสหราชอาณาจักรเบกกี้ก็เลยรู้สึกเสียดายครับที่ไม่ได้ขึ้นปล้ำต่อหน้าแฟนๆที่นั่น ซึ่งตอนนี้ครับถึงเบกกี้ลินช์จะบอกว่าการบาดเจ็บเนี่ยยังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่สมาคมก็เริ่ม booking ให้เธอแล้วนะฮะรอติดตามกันได้สำหรับแฟนๆของ The Man มาดูเรื่องของ Ronda Rousey กันบ้างนะครับ สัก สองสาม วันก่อนเนี่ยผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับกระแสต่อต้านในโลกมวยปล้ำที่แฟนๆออกมาแฮชแท็กไล่ Ronda Rousey กันครับ ใครได้ฟังก็คงจะรู้เหตุผลกันไปแล้วนะ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไว้ในหลายๆประเด็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ และหนึ่งในปัจจัยที่มีต้นเหตุมาครับก็คือจากแมตช์ในศึกใหญ่ Survivor Series ซึ่งมีการผิดคิวกับช็อตซี่นะฮะในการปล้ำนี้ก็มีคำวิจารณ์ออกมาทำให้เกิดกระแสตอบรับในเชิงลบ โดยเฉพาะช็อตที่ช็อตซี่พยายามจะดึง Ronda Rousey มาใส่ ดี ดี ที ลงจากเวทีนะฮะโชคไม่ดีครับทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ประสานงานโดยสมบูรณ์ตัวช็อตซี่นั้นก็เลยตกลงไปที่พื้นโล่งๆนะส่วน Ronda Rousey ก็เอามือรั้งเชือกไว้แล้วก็ค่อยๆกลิ้งตัวตามลงไป และล่าสุดครับ Ronda Rousey ได้เปิดเผยเรื่องนี้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น Ronda เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนเสนอให้ชอตซี่ใช้ท่านั้นเองครับเพราะว่าเธอก็ชื่นชอบอยู่แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเธอทั้งคู่ไม่ได้ฝึกซ้อมกันเพราะว่าเชือกของเวทีซ้อมเนี่ยมีความขัดข้องและเมื่อไปถึงสนามจริงครับก็ไม่ได้ซ้อมอีกเพราะว่ามีการติดตั้งกรงไปแล้วซึ่งพอดีว่านั่นคือการเตรียมไว้สำหรับแมตช์ War Game นะฮะปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องเชือกและเรื่องพื้นที่ข้างเวทีนี่แหละซึ่ง Ronda Rousey บอกว่าขัดข้องไปซะหมดเลยนะฮะก็เลยไม่ได้ซ้อมและในที่สุดครับเมื่อถึงเวลาปล้ำจริงๆเธอก็ต้องรับ moveset นั้นเป็นครั้งแรกนะฮะก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นและส่วนหนึ่งครับก็กังวลว่าชอตซี่จะบาดเจ็บด้วยถือว่าเป็นท่าที่อันตรายพอสมควรนะฮะก็เลยจะช่วย save จนทำให้ท่าทางเนี่ยออกมาแปลกๆ Ronda Rousey ก็ได้ยอมรับผิดเรื่องนี้แต่โดยดีนะฮะมีเสริมอีกนิดนึงครับในแมตช์ชิงแชมป์หญิงของ smackdown ที่ Ronda ปล้ำกับชอตซี่เนี่ยปล้ำไปแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นเพราะว่าคู่ก่อนหน้านี้ของ เอ เจ Styles กับฟินบาเลอร์ครับใช้เวลาปล้ำไปเกินกว่ากำหนดนะฮะและในทางกลับกันเนี่ยสมาคมก็ไม่สามารถไปตัดเวลาของแมตช์ War Game ซึ่งเป็นคู่เอกได้จึงต้องมาตัดในแมตช์ชิงแชมป์หญิงแทนนะก็เป็นเหตุผลที่ว่าใช้เวลาไปน้อยที่สุดแล้ววันนี้ Ronda Rousey ก็ได้มาเล่าให้ฟังแล้วครับถึงเหตุผลหลายๆอย่างของการผิดคิวที่เกิดขึ้นจนถูกแฟนๆวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ส่วนข่าวนี้ค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับก็คือวิลเลียม รีเกิลครับจะแยกทางกับ aew หลังอยู่มาได้เพียงไม่ถึงปีเท่านั้นครับโดยเขาคนนี้นะฮะจะกลับไปที่ WWE นั่นเองเพื่อร่วมงานกับ Triple H ครับตามความตั้งใจเดิม พี ดับเบิลยู Insider รายงานว่าข่าวนี้เนี่ยมีการยืนยันจากตัวประธานใหญ่ของสมาคมอย่างโทนี่ข่านเองเลยนะฮะและ Regal ครับก็จะไปเริ่มทำงานที่ WWE ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนช่วงนี้ครับวิลเลียม รีเกิลมีแผนที่จะเดินทางกลับสหราชอาณาจักรครับรวมถึงการไปปรากฏตัวที่ Comic Con ในประเทศเวลส์ด้วยและนอกจากจะเป็นการกลับไปร่วมงานกับ Triple H แล้วนะฮะผู้ที่เคยจับมือกันสร้าง เอ็น เอ็กซ์ ที ขึ้นมาจนสนุกสุดมันในยุคหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งครับก็คือลูกชายของ William Regal กำลังเป็นดาวรุ่งอยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที ด้วยเช่นกันนะฮะโดยตัวของ Regal ครับเป็นคนขอสมาคม aew เองเลยนะฮะที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และสิ้นสุดเส้นทางใน All Elite ลงแค่นี้ และเรื่องสุดท้ายครับฮือฮาเลยนะฮะแม้ว่าเราจะยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุและบทสรุปที่แท้จริงของมหากาพย์ Sasha Banks ครับว่าเธอจะกลับมาที่ WWE หรือไม่ท่ามกลางการวิเคราะห์มากมายจากสำนักข่าวต่างประเทศที่ติดตามสถานการณ์กันไปนะฮะล่าสุดมีข่าวแล้วจาก พี ดับเบิลยู Insider ถือว่าพลิกล็อกเลยทีเดียวครับเพราะว่าไม่ใช่ทั้ง WWE และ aew ในตอนนี้นะฮะซึ่งเป็นค่ายแนวหน้าในอเมริกาแต่เป็นการที่เธอจะไปปรากฏตัวในศึก Wrestling Kingdom ครั้งที่ สิบเจ็ด ของ New Japan Pro Wrestling ค่ายดังในญี่ปุ่นครับยังไม่เป็นที่ทราบอย่างแน่ชัดว่าเป็นบทบาทใดที่เธอจะไปที่นั่นแต่ตามรายงานคือ New Japan เนี่ยติดต่อคนดังในวงการมวยปล้ำมาร่วมงานอย่างมากมายรวมถึงหนึ่งในนั้นคือ Sasha Banks ก็เพราะว่าศึกนี้ก็เป็นศึกใหญ่ประจำปีของ New Japan อยู่แล้วอีกเรื่องนึงคือตอนนี้ทางฝั่ง New Japan Pro Wrestling ปกติไม่มีดิวิชั่นหญิงนะฮะแต่ล่าสุดเขาก็ได้มีการประกาศแชมป์หญิงของ ไอ ดับเบิลยู จี พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแชมป์คนปัจจุบันก็คือไคริครับเพราะนี่เป็นการร่วมมือกับ Stardom สำหรับ The Boss Sasha Banks นะเราไม่ได้เห็นเธอปรากฏตัวใน WWE มาตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคมปี สอง พันยี่สิบสอง ครับ เพราะว่าไม่พอใจในบทบาทแชมป์แท็กทีมหญิงกับนาโอมี่นะฮะแล้วก็วางเข็มขัดทิ้งเอาไว้ทั้งคู่ Walk out เดินออกจากสนามไปเลยนับตั้งแต่นั้นนะฮะก็มีการไปตามข่าวในหลายๆเหตุการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นการที่เธอเนี่ยเปลี่ยนชื่อ Account ในโซเชียลมีเดียต่างๆไปใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงทิ้งชื่อของ Sasha Banks ไปแล้วหรืออะไรใดๆก็ตามนะซึ่งผมก็ได้รายงานกันมาหลายเดือนติดต่อกันแล้วก็ดูจะเป็นที่จับจ้องไปซะหมดนะฮะเพราะยังไม่มีข้อสรุปใดๆสักทีหนึ่งในขณะเดียวกันครับในรายการ aew Dynamite อี พี ล่าสุดเนี่ยซาราย่านะฮะก็ได้ประกาศว่าจะร่วมมือกับคู่หูลึกลับเพื่อเจอกับดร.บริตเบเกอร์และเจมี่เฮเตอร์ครับก็แน่นอนว่าหลายคนยังไม่ทิ้งชื่อของ Sasha Banks ไปนะฮะและถามว่าเป็นไปได้ไหมหากว่าเป็นจริงตามข่าว The Boss ไปปรากฏตัวที่ New Japan และมาที่ aew สองค่ายนี้ก็เชื่อมกันอยู่แล้วนะฮะแต่อย่างไรก็ดีครับต้องดูตามสัญญาของ wwe ด้วยต้องจบลงอย่างชัดเจนก่อนนะฮะตรงนี้ก็ยังไม่มีข่าวเหมือนกันว่าสัญญากับต้นสังกัดเนี่ยเป็นยังไงมีแค่ข่าวลือๆกันเท่านั้นบ้างก็ว่ายกเลิกไปแล้วหรือบ้างก็ว่า Triple H เนี่ยกำลังเจรจาต่อรองมาอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะฮะรวมถึงใน New Japan Pro Wrestling ครับศึก Wrestling Kingdom วันที่ สี่ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะจัดกันสองวันครับก็รอดูกันได้เลยว่า Sasha Banks จะไปตามข่าวจริงหรือไม่ เนื่องมาจาก wwe ไม่มีศึกใหญ่ในเดือนธันวานะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของข่าวในรอบสัปดาห์ที่เกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะ สองสาม วันนี้ก็มีข่าวที่เพิ่มเติมเหมือนเข้ามาแล้วนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ